เพลงอะไรเรา
ช่วยช่วยจักพี่ไอ้ถิง
ไม่พอดีเพลงไม่ค่อยเล่โทษครับไม่ที่บ้านหน้าไม่โทษครับ
เราไม่เป็น เอากินตับกินตับเร็ว
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสามสี่ไปเที่ยวกันไหม ไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 ไปเที่ยวกันไหม ไปก็รีบไป
ๆเป็นคนเมาเลย
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
เอาตบมือ
เกมอะไรอย่างเงี้ย
เต้เต้แบบนี้
ได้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 ออกมาได้ออกมา
เร็ว ดูดิว่าเต้กับพี่นิวใครแรงกว่ากันเร็วเร็ว
เอาไป
เอา
ไปได้
ทำให้เป็นโยนเลทำให้เป็นโยนเล
ไปจับล็อกเต้ไป
ไปไปเร็วงานเข้า
เอาเอาช่วยกันร้องดังๆสามสี่
เที่ยวกัน ไปก็รีบ ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกิน ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ตับตับ
รอบสองต้องนอนแล้ว อ่า เอาตบมือให้เต้ด้วย
สามสี่เอา เราไม่เป็นหรอ
เอาเลย
ไม่เป็น
หนึ่งสองสาม
มันนำว่ามันนำว่า
เต้นไม่เป็น หนึ่งสองสามตูดอ้าว สตาร์เป็นพิษ
เออ
พี่พี่สักเป็นลม พี่เต่าเป็นลมพี่สักเป็นลมพี่เต่าเป็นพิษ
อีกรอบหนึ่ง
ตูดอ้าวสตาร์เป็นพิษ พี่พี่สักเป็นลม โดเรมีเป็นพี่เต่าเป็นลมพี่สักเป็นลมพี่เต่าเป็นพิษ
กินตับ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 
อันนี้กินตับกินตับกินตับเร็วกินตับเร็วเร็ว
โอ้ย
ตัว วันไหนต้นเต็มก้อนมันน้องไอ้
กินตับสามสี่
เล็กมาได้ว่านุ่นมั้ง ไปเที่ยวกันไหม
ไปเที่ยวกัน จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
เต้เต้นลอยลอยตาลอยลอย
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
เอาตบมือ
เพลงอะไรเรา
เยอะเยอะเยอะ พี่ไอ้ถิง ไอ้ถิง
ไม่พอดีเพลงไม่ค่อยเล่โทษรัดไม่ตีบานหน้าไม่โทษรัด
พี่จัก
เราไม่เป็น เอากินตับกินตับเร็ว
หนึ่ง หนึ่ง
กินตับสามสี่ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป
ๆเป็นคนเมาเลย
ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
เอาตบมือ
เกมอะไรอย่างเงี้ย
เต้เต้แบบนี้
ได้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 ออกมาได้ออกมา
เร็ว ดูดิว่าเต้กับพี่นิวใครแรงกว่ากันเร็วเร็ว
เอาไป
เอา
ไปได้
ทำให้เป็นโยนเลทำให้เป็นโยนเล
ไปจับลงเต้ไป
ไปไปเร็วงานเข้า
เอาเอาช่วยกันร้องดังๆสามสี่
เที่ยวกัน ไป ก็รีบ ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกิน ตับ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ตับตับ
รอบสองต้องนอนแล้ว
ไม่เหมือนกันกินได้เหมือนกันเสมอ
อ่า เอาตบมือให้เต้ด้วย
ทำเลยมั้ย เต้กินข้าวก่อน.